สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นุชอยู่ที่สถานีทิ้งและคัดแยกขยะของเมืองเบอร์เกนประเทศนอร์เวย์ค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่เล่าเรื่องขยะบ้านเรือนกันไปแล้ว วันนี้แม่นุชก็พามารู้จักกับสถานีทิ้งและคัดแยกขยะของที่นี่กันค่ะ ทุกๆอำเภอหรือว่าทุกๆ kommune นะทุกๆเขตของนอร์เวย์นะคะ จะมีจุดทิ้งและคัดแยกขยะแบบนี้ค่ะ ส่วนขยะบ้านเรือนนั้นเขาจะนำไปเผา แล้วนำกลับมาใช้เป็นพลังงานนะคะ จุดนี้จะเป็นจุดที่ทิ้งพื้นลามิเนตค่ะนะคะแม่นุชนำเฟอร์นิเจอร์เก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วมาทิ้งค่ะ ค่าบริการวันนี้เราจ่ายไปอยู่ที่ 50 โครนนะคะ หรือว่า 185 บาท บางครั้งนำมาทิ้งก็จะจ่ายอยู่ที่ 100 โครน หรือว่า 370 บาท หรือว่าแล้วแต่จะมีพนักงานเขามาประเมินขยะของเรานะคะว่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นั่นเองค่ะ หรือแม้กระทั่งว่าของใช้ที่ยังใช้งานได้แต่ว่าเราไม่ต้องการแล้วนะคะเฟอร์นิเจอร์เอ่ยโคมไฟเอ่ยเราสามารถเอามาวางตรงจุดตรงนี้นะคะ คนที่เขาต้องการสามารถมาเลือกแล้วนำกลับไปใช้ได้นะคะ ที่นี่จะมีการคัดแยกให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ เศษเหล็ก สีสารเคมี เศษวัสดุ อุปกรณ์การก่อสร้างนะคะ สามารถนำมาทิ้งได้ที่นี่ค่ะ แม่นุชพามาเที่ยวนะคะ ที่นี่เป็นยังไงกันบ้าง ว่ามีการคัดแยกมีระบบระเบียบอย่างชัดเจนเลยนะคะแม่นุชใส่พ่วงรถแบบนี้มาทิ้งค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ วันนี้ประมาณนี้นะคะ บายค่ะ บาย